เอา revolve อย่างเดียวก่อนดีกว่า นะ revolve อย่างเดียวนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัด section ให้เห็นนะ บางอันเขาก็ไม่ตัดให้เห็นนะครับ คือคุณต้องมองในฝั่งนี้นะ เห็นป่ะ เพื่อตัดแล้วมันก็ครึ่งเดียววาดรูปแค่ประมาณนี้ ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งนี้ เนี่ยครึ่งไหนก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้นะ เนี่ย ฝั่งเนี้ยแค่ครึ่งเดียวนะครับ ผมก็วาดเลย แต่ต้องดูก่อนนะ ว่ามุมไหนนะครับ front right แล้วก็ top ดังนั้นถ้าเกิดจะ revolve คุณวาดได้สองมุมคือ front กับ right นะครับ top วาดไม่ได้ ผมเลือก front แล้วกันนะ เพราะว่ามันปกติไง front ใช่ป่ะวาดนี่ front จะได้ตรงกับภาพฉายนะ ภาพฉาย ก็วาดอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วค่อยเจาะรูที่หลังนะครับ เดี๋ยวผมวาดให้ดูสองแบบ เพราะถ้าเกิดวาดแบบมีรูเลย คุณต้อง set relation บางอย่างนะครับ นี่ นะแค่นี้แหละเสร็จแล้วนะครับ จะ trim เอาหรือไม่ trim ก็ได้นะครับ ผมไม่ trim แล้วกันนะ จะได้ แต่ตรงนี้ต้องวาดตรงจุดกลางนะครับ เพราะว่ามันอยู่กลางงานพอดีเนาะอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้บอกก็วาดจุดตรงกลาง mid point นะครับปึ๊บ ก็บอกขนาดเลย นะ ซึ่งบอกขนาดแบบนี้มันจะมีข้อเสียนะครับ แบบไม่มีรูนะครับ คุณต้องหารสองเสมอ เพราะมันวาดครึ่งเดียวนี่ แต่ว่าครึ่งนี้เท่าไหร่ ในฝั่งความยาวนะ มัน124ใช่ป่ะ ก็124หารสองนะครับ คือ62สูงเท่าไหร่ สูงไม่ต้องหารนะครับ เพราะเราไม่ได้แบ่งครึ่ง สูง25 R เท่าไหร่ R 17แต่นี้เป็น diameter ใช่ป่ะ ก็ 7.5 คูณ 2เสร็จแล้ว แล้วก็ trim เอาก็ได้ แต่มันจะเป็นน้ำเงินเนาะ ก็ปล่อยไปอย่าไปขยับมันแล้วกันนะครับ เพราะยังไงมันต้องน้ำเงินอยู่แล้ว เนี่ยแค่นี้คุณก็กด revolve ได้เลย ปึ๊บ แล้วก็กดแกนหมุน เพราะมันไม่มีเส้น center line ใช่ป่ะ กดแกนหมุนขึ้นนะ แกนตรงนี้ตรงกลาง นะครับ กดแกนนี้นะฟึบ มันก็หมุนให้แหละ ก็เสร็จแล้ว แล้วค่อยเจาะรู ก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมว่ามีรูแล้วมันจะได้มี center line แล้วมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวทำให้ดู นะ แบบนี้ก็ได้แล้วเจาะรูก็ได้นะครับ แต่ ถ้าเกิดทำใหม่ทำใหม่ นะครับ วาดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องลบใหม่หมดแหละขนาดนะ ทำใหม่เลยดีกว่า เดี๋ยวคุณงง ถ้าเกิดเป็น รูปเนี้ย ผมทำไง ผมจะทำนี้ก่อน ผมจะสร้าง center line หนึ่งเส้นก่อน นะครับ เส้นเพื่อเป็นแกนหมุนตรงกลางนะครับ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็วงกลมเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่ารูปเนี้ย พอมันหลุดจากจุดเนี้ย มันจะอิสระเนาะมันต้องใส่ relation บางอย่าง ก็คือส่วนใหญ่ผมจะทำอย่างนี้ไง จุดนี้กับจุดนี้อยู่ไหนครับ อยู่แนวเดียวกันคือแนวนอนเนาะแค่นี้มันก็ขยับไม่ได้แล้วเส้นเนี้ย เข้าใจปะคือมันต้องมีตรงนี้เพิ่มนะครับ อันที่สองหมดแล้วไม่ต้องเซตนะครับ แต่บางอย่างอื่นอาจจะต้องรูปอื่นอาจจะต้องเซตเพิ่มนะครับ มาดูบอกขนาดอย่างนี้ดียังไงนะครับ ความสูงเหมือนเดิมครับ25ถูกไหมไอ้นี้เท่าไหร่15นะ7.5คูณ2นะครับเนาะแต่ความดีของการทำแบบนี้คืออะไรครับ สมมุติผมบอกขนาดความยาว diameter นะครับ คืออะไรครับ จาก center line นี้นะครับ ถึงเส้นนี้เนาะต้องเป็นปกติผมใส่เท่าไหร่62ใช่ไหมเมื่อกี้แต่ผมไม่อยากหาร ผมสามารถดึงเมาส์ไปทางฝั่งซ้ายให้เกินเส้น center line มันจะรู้ว่าเราจะ revolve มันจะเป็นเส้นขนาดเต็มให้เลย นี่คือข้อดีของการมีเส้น center line อยู่ตรงกลาง คุณใส่ได้เลย124ไม่ต้องมาหารเหินอะไรทั้งสิ้น มันจะทำได้ในกรณีที่มีเส้น center line อยู่ด้วยเท่านั้นนะครับ อ่ะเส้นนี้เหมือนเดิม กดปุ๊บก็ดึงออกมาทางนี้ ก็กลายเป็นเท่าไหร่24คุณไม่ต้องหารเลย คุณใส่เต็มๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วจะ trim ไม่ trim ก็เรื่องของคุณนะครับ อ่ะ trim ก็ได้จะได้ auto revolve นะครับอ่ะไม่ trim ดีกว่า จะได้ให้คุณเลือก เพราะถ้าเกิดมันมี2 interaction นะครับ อย่างนี้กด revolve ปุ๊บ มันเลือกแกนนี้แกนหมุนอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคุณต้องมาเลือก region เอา บริเวณปุ๊บกดเสร็จแล้ว แค่นี้เองทีเดียวเสร็จเลยนะครับ นี่คือเทคนิคในการใช้ revolve ที่ผมจะบอกคุณว่าควรจะมีเส้น center line ไงครับนะไม่ควรมีเส้นเต็ม ถ้าเส้นเต็มคุณต้องหารนะ โอเค หรือถ้าเกิดรูปเนี้ย มันมีวิธีแก้นะ ถ้าเกิดรูปเนี้ย มันไม่มีรู ถามว่าคุณทำยังไงอ่ะ